ไปแล้วโอ้โหออกตัวดีกว่าครับผมน้องๆดูดิหายครับ สวัสดีครับฟูวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วกับลุง Shadow นะครับฟูวันนี้ลุง Shadow ก็จะมาสอนนะฮะทำรถทรงเชงนะครับผมหรือรถไล่เบานั่นเองนะฮะฟูก็คือเอารีโวนะครับมาไล่เบานะครับฟูทุยมาฟูเฟอร์อะไรมันไม่ใช่ไฟเอ็มนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ลุงก็จะมาสอนนะครับผมเอารีโวนะครับผมเดิมๆหรือว่าสี่หนึ่งสี่ก็ได้นะครับผมมาไล่เบานะครับผมก็คือการไล่เบาก็คือทำให้เป็นรถทรงเชงนั่นเองนะครับผมเออแต่ว่าตอนเนี้ยถอดกันชนไม่ได้นะครับอย่างเซ็งครับน้องๆเออลุงพยายามจะทำให้ได้แต่มันก็ทำไม่ได้สักครั้งนะครับผมโอเคครับผม <laughs> มันขี่ผ่านลงผ่านหน้าผ่านตาไปครับโอ้ อ่ะ ลุงเห็นลุงนิ่งๆนะครับผมไม่ใช่อะไรนะถ่ายคลิปนะครับผม <laughs> อย่ามาขี่กวนกวนอะไรนะครับผมเนี่ย เออแบบมันเห็นลุงนิ่งๆมันก็มาขี่แบบวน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 ฮับฟู่นะครับผมแล้วก็กระตุกนะครับผมเห็นคงเห็นควันโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับผมว่า รีโว่คันนี้นะทุกคนนะเป็นสี่หนึ่งมัน เดี๋ยวลุงต้องลดควันซะหน่อยละเพราะว่ามันกระตุกคือรีโว่คันนี้ครับทุกคนเนี่ยคันเนี้ยคันที่เห็นนี่แหละ มันเป็นรถรีโว่ธรรมดานะครับเครื่องสองแสนนะที่ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับผม แล้วก็ไม่ได้ไล่เบาอะไรเลยลุงจะมาลองให้ดูนะครับผมว่าไม่ได้ไล่เบาเนี่ยมันวิ่งเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ไม่ได้จูนอะไรเลยนะครับผมจะจูนเท่าเดิมตลอดอ่ะโอเคเดี๋ยวขอท้ากับมันเลยเนี่ยมันฟุกมันวนอยู่เนี่ย เฮ้ย มันอะไรครับเนี่ยมันเดี๋ยว เดี๋ยวขอท้ามันเลยมา ฮัฟฟู ชื่ออะไรวะเนี่ยอาร์ตสองพันสามเหรอ มา มาดิ มาดิฮัฟฟูมาดิ อันนี้คือแบบ แข่งแบบธรรมดาเลยนะ มาก็มาดิครับฟู่ วนมาวงมาวนอะไรมามาดิครับฟู่ ไอเขาสี่หนึ่งสี่นะทุกคนนะอ่ะลงเครื่องเดิมๆนะเครื่องสองแสนนะครับผม มา ก็นี่เลยออกตัวธรรมดาเลยครับผมไม่ได้อะไรมากมายนี่เห็นไหม วิ่งธรรมดาเลยครับผม ดูนะครับผมว่ารีโววิ่งแบบธรรมดาเนี่ยมันจะวิ่งกี่วินะครับผมแล้วหลังจากที่เราทำทรงเชงทำไล่เบามาแล้วเนี่ยมันจะวิ่งกี่วินะตอนนี้ เก้าจุดห้า วินะเก้าวิครึ่งแล้วกันนะครับผม เก้าวิครึ่งนะอ่ะอันนี้ก็วิ่งนะสี่ล้อนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราออกไปทำตัวไล่เบานะครับผมว่า ขอแข่งใหญ่เลยตัวไล่เบานะครับผมว่าจะไล่เบาแล้วมันจะดีขนาดไหนนะทุกคนนะอ่ะ let's go ครับผมไปทำไล่เบากันเลย โอเคครับผมเดี๋ยวลงก็จะเอารถเข้าอู่ลุงชาโด้นะครับผมอ่ะไปทำการไล่เบารถคันนี้ครับผมก็คือ ไล่เบาทุกอย่างนะครับผมที่เกี่ยวกับ น้ำหนักรถนะ พอไล่เบาแล้วครับผมรถทุกคันนะครับผมจะออกตัวดีแล้วก็วิ่งดีกว่าเดิมนะครับผมเพราะมันเบานะครับทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวมาดูน้ำหนักรถคันนี้ก่อนเลยนะครับผม น้ำหนักรถรีโว่คันนี้นะดูนะครับผม อันเนี้ยอ่ะกดดูนะครับที่กดที่ชื่อรถนะทุกคนเห็นคำว่า M A S S ไหมทุกคนเห็นไหมอ่ะตรงที่ลุงเอา GG มาจิ้มตรงนี้เอาตรงสายฟ้ามาจิ้มให้ M A S S นี่คือน้ำหนักรถนะทุกคนนะรถรีโว่คันนี้มีน้ำหนัก พันแปดร้อยกิโลนะก็คือ หนึ่งจุดแปด ตันก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลนั่นเองนะครับผมเราจะเราจะไล่เบานะครับผม ให้มันเบาลงนะครับผมแล้วก็เอาไปวิ่งดูนะครับผม ก็ง่ายๆเลยครับผมเปิด GG ขึ้นมานะครับผม แล้วก็เลือกไอ เลือกไอตัวนะสามขีดนะทุกคนนะ นี่ กดก่อนอื่นเข้ามาอย่าลืมเลือกตัว CarParking ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เลือกสามขีดตัวนี้ แล้วก็กดเลือกความจำ แล้วก็เลือกไอตัวล่างสุดนะทุกคนนะเหมือนเราทำ เอช พี เลยนะครับผมตัวล่างสุดสองตัวกดบันทึกไปนะครับผมกดค้นหานะครับผม ค้นหาแปดพัน พันแปดนี่แหละเนี่ยพันแปดอ่ะ กดไปครับผม กดค้นหานะครับผม หนึ่งพันแปดร้อยนะทุกคนนะ โคตรง่ายนะทุกคนกดค้นหาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกดไอ้นี่นะครับผมรูปคำถามนะ กดตัว F นะทุกคนนะตัว F แดงนี่ ปึ๊บประเภทเลือกประเภทกด F แดงแล้วก็กดค้นหานะครับผม รอสักครู่ อ่าโอเคเจอแล้วผมพันแปดนะทุกคน มันจะเจอไอ้ทุกอย่างที่มันเป็นพันแปดนะทุกคนไม่ไม่ว่ารถคันอื่นที่หนักพันแปดก็จะเปลี่ยนค่าเหมือนกันนะทุกคนนะ กดทำการ เปลี่ยนค่านะด้วยด้วยตัวนี้นะทุกคนรูปดินสอนะ เปลี่ยนค่านะครับผมพันแปดนะทุกคนนะ เป็นอ่าสักเท่าไหร่ดีคือเปลี่ยนน้ำหนักพันแปดเป็นแปดร้อยแล้วกัน ลดลงครึ่งหนึ่งเลยไหม อืมแปดร้อยนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเบาเกินถ้าเบาเกินรถมันจะลอยนะทุกคนนะเอาแปดร้อยแล้วกัน ก็ไล่เบาลงมาให้มันหนักเท่ากับฟอร์มูล่าวันเลยนะครับผมนี่มา แปดร้อยนะทุกคนนะ แล้วก็ลองเปลี่ยนรถดูนะเปลี่ยนรถที่ซื้อดูนี่นะครับผมมาแล้วครับผม น้ำหนักจากพันแปดเหลือแปดร้อยนะทุกคนนะเห็นไหมเบาลงแล้วนะคนเราก็มาทำการ ไปซิ่งนะทุกคนนะนี่ดูรอบจูนนะไม่ได้จูนอะไรเลยอะจูนแค่นี้พอหรือไม่ต้องจูนก็ได้อะหรือจูนเท่าเดิมเมื่อกี้ สามจุดห้า นะ เมื่อกี้ที่ลุงแข่งไปนะครับผมจูนไป สามจุดห้า นะนี่สูตรคือสูตรรถเดิมๆลุงก็จะประมาณนี้จูนแค่นี้เองนะครับผม เมื่อกี้สูตรจูนเดียวกันเมื่อกี้เลยอะเดี๋ยวเราไปลองซิ่งดูนะครับผมแค่เราไล่เบานะครับผมเราไม่ได้เราไม่ได้ถอดกันชนอะไรเพราะเราถอดไม่ได้แค่เราไล่เบานะครับผมดูนะว่ารถจะวิ่งเท่าไหร่เมื่อกี้วิ่ง เก้าจุดห้า วินะอ่ะเราไปทดลองดูครับผมเข้าเกมเลยครับผม let's go เอาละทุกคนเข้ามาแล้วนะทุกคนหลังจากเราไล่เบาเสร็จนะครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นสภาพนี้นี่เห็นไหมมันจะรถจะเบาๆแปลกๆเห็นไหม มันจะเบาๆวิวๆนะทุกคนนะ ก็อย่าไปไล่เบาเยอะนะทุกคนนะ เพราะว่ารถมันจะเบาเกินไปนะผม บางคันรถมันหนักอยู่แล้วนะครับผม พอไปไล่เบาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบประมาณว่ามันกระโดดกระเดกกระเด้งนะครับผม อ่ะ ดูว่าผมจากไล่เบานะทุกคนดูการออกตัวนะ เร่งแค่นิดเดียวเนี่ยออกตัวดีมากนะทุกคน ทั้งๆที่แบบรถไม่ได้ทำสี่หนึ่งสี่นะ แต่ไล่เบามานี่แบบถือว่าโอเคเลยนะ ดูดิ แต่ว่าเนี่ยมันจะเลี้ยวโดกเด็กหน่อย เพราะว่ารถมันเคยหนักนะครับผม พอมาไล่เบาเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ ใครชนวะ มา เจอกันหน่อยไอ้หนู ไอ้กระบงกระบะอะ เจอได้ครับผม อะไรเนี่ย เอ็ม เค บังอะไรวะเนี่ย คิว เอ็ม เค เหรอ แคน เอ็ม เค เหรอ มาเจอกับทิวครับผม นี่ดูนะมันจะกระเด้งกระเด้งกระดอนอย่างนี้ทุกคนนะ อ่ะ ลุงก็เร่งไปเลยนะ ผมไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะ ดูครับผม จาก เก้าจุดห้า วินะ จะเป็นเท่าไหร่ครับผม ดูครับผม ออกตัวดีนะ รถมันจะออกตัวดีกว่าปกตินะทุกคน หลังจากไล่เบานะทุกคน วิ่งไปสองร้อยกว่าไหม เข้าเส้นอยู่ประมาณเกือบสามร้อยอ่ะ ดูครับผม เจ็ดจุดเก้าหก วินะทุกคนนะ จากแค่ไล่เบานะครับผม ทำให้รถเพิ่มประสิทธิภาพในการออกตัวได้เยอะมากนะทุกคนนะ จาก เก้า เก้า วิเหลือ เก้า วิครึ่งเหลือ เจ็ด วิครึ่งนะครับผม ดูครับผม รถมันไล่เบาแล้วมันดีจริงๆนะทุกคนนะ เห็นไหม แทบจะเป็น สี่หนึ่งสี่ เลยนะครับผม แทบแค่เครื่อง สองแสน นะ แต่ว่ายังไม่ทำ สี่หนึ่งสี่ นะ อ่ะ เดี๋ยวลุงก็จะมาทำ สี่หนึ่งสี่ นะครับผม แล้วก็มาลองซิ่งดูนะ ดู ดูซิว่ามันจะแรงขนาดไหนนะทุกคนนะ อ่ะ โอเคครับผม let's go ไปทำ สี่หนึ่งสี่ กัน ขอทำ สี่หนึ่งสี่ ก่อนเลยนะ โอเค เข้าไปที่เครื่องนะทุกคนนะ เปิด GG ขึ้นมานะครับผม กดซื้อกด reset นะครับผม แล้วซื้อเครื่อง สองแสน นะทุกคนนะ แล้วก็กดหาค่าตัวนี้นะครับผม หกหนึ่งสอง แล้วก็ เจ็ด อะไรเนี่ย เอช พี กับ Torque นะ กดนะครับผม หาค่าแบบรวดเร็วนะทุกคน ลุงจะไปแบบเร็วเลย หกหนึ่งสอง กดเปลี่ยนเป็น สี่หนึ่งสี่ แล้วก็กดหาค่า เจ็ดพัน นะครับผม เปลี่ยนเป็น แปดพัน หาค่า สามพันห้าร้อย นะครับผม เปลี่ยนเป็น เจ็ดเก้าเก้าแปด อ่ะ โอเค กด reset นะครับผม แล้วกดซื้อเครื่องใหม่ โอเค ไอ้นี่ไม่มานะ หา หนึ่งพัน ใหม่แล้วทุกคนนะ รอบ torque ไม่มา เมื่อกี้เหมือนเราหา เหมือนเราหาพลาดไปนะครับทุกคน กดค้นหาใหม่ แล้วก็กดเปิด GG ขึ้นมาใหม่ กดค้นหา สองพันสาม นะทุกคนนะ อ่ะ โอเค ได้ละ กด reset มาแล้วครับผม รอบมาแล้ว อ่ะ โอเค เราก็ซื้อแค่ยางนะครับผม แล้วก็ซื้อ ดิสเบรก ซื้อเกียร์นะครับผม อันนี้ก็คือสูตรที่ลุงแบบทำ GG ได้ทำ เอช พี ทำสี่หนึ่งสี่ตลอดนะ อ่ะ อันนี้ครับผม รอบจูนก็เหมือนเดิมนะ เหมือนเมื่อกี้เลย ดูนะครับผมว่าจะทำการแบบว่าวิ่งเร็วขึ้นขนาดไหนจากเป็นจากเครื่องสองแสนเป็นสี่หนึ่งสี่นะ ก่อนอื่นนะครับผมผมก็จะมาสอนทำทำสีล้อนะทุกคนนะถ้าทำสีไอ ไอตัวเนี้ยคาลิปเปอร์ก็คือตัวคาลิปเปอร์เบรกนะเห็นไหมทุกคนสีแดงอะตรงล้ออะ กดเข้ามาครับผมที่รูปสีนะ แล้วก็กดทำการเปลี่ยนสีตรงนี้นะทุกคนนะกดตรงนี้นะตรงนี้นะ กดติ๊กไปนะครับผมเลื่อนไปด้านขวานะลูกศรเนี่ย กดเลื่อนไปนะครับผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นอันนี้เป็นอันนี้จะเป็นล้อนะครับผมสีล้อเห็นไหม สีล้ออย่างนี้ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวลุงจะเปลี่ยนกลับไปสีเดิม อันนี้อันนี้คือสีหน้าต่างนะทุกคนนะสีหน้าต่าง เห็นไหม สีหน้าต่างอ่ะเหลืองไป แล้วก็ลุงชอบสีนี้ว่ะ สีดำแล้วกัน ดำจางๆนะ มันก็สามารถเปลี่ยนเฉดได้นะทุกคนนะ ดำใสอะไรเงี้ย ลุงชอบฟิล์มใสมากกว่า โอเคมาคราวนี้เราก็เลื่อนไปอีกนะทุกคนนะ ปึ๊บนี่มันจะเป็นตัวนี้เห็นไหม นี่ไหมตัวนี้จะเป็นไฟไฟหน้าเห็นไหม ไฟตาตรงนี้ข้างบนนี้เห็นไหม อ่ะโอเคไม่เป็นไรเลื่อนไปอีกนะทุกคนนะตัวนี้นะ ปึ๊บนี่ก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวสโบกนะทุกคนควันดำ ควันสีอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าจะต้องใช้การเติมนะ แล้วก็เลื่อนไปอีกนะทุกคนตรงนี้ ปุ๊บนี่จะเป็นเห็นไหมมันจะเขียนว่าคาลิปเปอร์เห็นไหมเป็นสีคาลิปเปอร์นะทุกคนนะ ตัวนี้เดี๋ยวลงถ้าใครยังไม่เป็นเดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนอีกนะครับผมทำคลิปแยกไปเลย พอเราเปลี่ยนมาคาลิปเปอร์เสร็จเราก็เปลี่ยนสีได้เลยนะทุกคนเห็นไหม นี่ สีอะไรดีสีที่เข้ากับรถแล้วกันนะ สีอะไรสีแจ๊ดแล้วกันแป๊ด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 สีที่มันตัดกับล้อแม็กนะ ชมพูไปเลยปะ ชมพูไปเลยปะอ่าชมพูนะครับผม สีโคตรปี๊ดดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะโอเคครับผม นี่เรียบร้อยครับผมเป็นสีเรียบร้อยแล้วอ่ะ โอเคครับผมเข้าไป test กันกันดูนะครับผมว่าสี่หนึ่งสี่จะแรงขนาดไหนนะทุกคนนะจากการไล่เบานะครับผมโอเค let's go มาทุกคนเอ้ยดูดิลุงลุงไปเปลี่ยนสีล้อมันไว้ทุกคนไปไปไปเอิญกดผิดไว้ดูดิ สวยว่ะ ยางเป็นขอบน้ำเงินอ่ะ เอ้ยมาทำอะไรกันน่ะน้องๆ เอส เอ็ม แม่ย่าอะไรเนี่ยย่ายานแม่อะ ดูครับผมโอ้โหล้ออย่างสวยอะครับ มาขอแข่งหน่อยนะแบบใครคิดว่ามันแรงอะครับ ก็มาดิครับน้องๆ ดูครับผมมา เมื่อกี้ใครใครขับรถอยู่มั้งวะขอท้าแข่งสักคันดิ มาทุกคนดูนะผมว่า ไล่เบาแล้วทำสี่สี่มาแล้วครับผมไม่ต้องลองครับผมไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องยืนมองครับผมรถพี่มันสวยครับน้องๆ <laughs> ไม่ต้องยืนมองครับผมนี่ดูเปิดไฟโชว์ด้วย ไหนอะไหนอะท้าแข่งหน่อยดิ ไม่ต้องยืนมองครับน้องๆรถพี่มันสวยอะครับ <laughs> ดูล้อด้วยดูล้อด้วยอ่าดูล้อดูดูยางด้วยยางสียางสี ยางขอบน้ำเงินนะยางขอบน้ำเงินนะ ก็มันแรงอะครับน้องๆ แล้วไหนอะไหนคนท้าแข่งอยู่ไหนอะโอ้โหมา มาดีมาดีก็มาดี อยากเจอครับ นี่นี่คันนี้ มามามาโอ้ยเอฟไอ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ด้วยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอรีโวไล่เบาเดี๋ยวมึง อุ้ยดูดิดูดิรถกระโดด <laughs> มาเดี๋ยวเจอรีโวไล่เบามาไม่ต้อง burn ยง burn ยางด้วยมา เดิมๆด้วยมา นี่มาเร่งครับผม โอ้ไปแล้วออกตัวครับผม <laughs> เฮ้ยออกตัวแม่งเหมือนสะบัดนิดนึงนะแต่ว่าดีอยู่นะทุกคนดูดิโอ้โห ดูครับผมโอ้ยหกวิอะทุกคนดูดิ โคตรแรงอะ จากอ่าธรรมดานะครับผมเก้าวิครึ่งแล้วมาไล่เบาเหลือเจ็ดวิครึ่งแล้วทีนี้มาละทำสี่หนึ่งสี่เหลือหกวิครึ่งนะทุกคนนะดูดิประสิทธิภาพของการทำสี่หนึ่งสี่นะไอ้ทำไล่เบานะทุกคนนะมันเห็นผลชัดๆเลยนะทุกคนคือมันเป็นความลับตั้งนานแล้วแหละแต่ลุงไม่ไม่ได้บอกใครนะผมลุงเพิ่งจะมาทำคลิปนะครับผมแต่ว่าไล่เบาต้องระวังหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่ารถมันจะเบามากนะทุกคนแล้วก็จะแบบ ดงเดงดงเดงนะ อ่าอีกสักรอบนะเมื่อกี้มันดูแบบขัดตาไปหน่อยไหม อีกสักรอบไหมอีกสักรอบไหม มา เมื่อเมื่อกี้ใครใครอยากเจอมาอ่าเจอไอ้รถแดงเนี่ยไอ้กวนตีนเหรอ มาดิ มาดิครับ ใครกวนตีนก็มาเจอกันหน่อยปะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ไม่กล้าแล้วอ่ะทุกคนดูดิ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ไม่กล้ากับลุงแล้วอ่ะ แต่งเต็มอ่ะมาอีกรอบก็ได้มาโอ้อยากเจอพันหกได้ทุกคนพันหก มาดิ พันหกยิ่งแรงนะทุกคนนะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวการแข่งนี้ก็จะเป็นการแข่งครั้งสุดท้ายนะผม เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับผม ไปแล้วโอ้โหออกตัวดีกว่าครับผมน้องๆดูดิหายอะครับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ก็หายอะครับน้องๆ วู้ฮู้ ไอ้แข่งยาวเนี่ยต้องระวังนะรถจะสะบัดนี้ให้เราผ่อนคันเร่งนิดนึง ผ่อนคันเร่งนิดนึงพอมันหายแล้วก็เร่งใหม่ คือมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยไอ้แข่งยาวเนี่ยอ่าสิบหกวินะทุกคนนะชนะด้วยครับผม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ไปแล้วนะไปลองไล่เบากันดูนะครับผม รีโวไล่เบานะครับผม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม bye bye สวัสดีครับ ไปแล้ว let's go ไล่เบาโคตรเบาเลยโยโยโอ้ยเบาเกินเบาเกินโอ้
And his name is John C.